ถ้าเราจะจำกัดคำว่ายอดเยี่ยม สิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องการันตีความสำเร็จในฟุตบอลระดับสโมสร รายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นหนึ่งในสุดยอดกุนซือที่ดีที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา คาร์โล อันเชลอตติ เฮดโค้ชคนปัจจุบันของเรอัลมาดริด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SPORTINSIDER รายการที่จะพาทุกท่านไปเจาะทุกเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการกีฬา วันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์เซียนรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ สำหรับเรื่องราวที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็ทุกท่านน่าจะได้เห็นจากปกคลิปเรียบร้อยแล้วว่าเขาเป็นใคร ซึ่งก็คือเป็นบุคคลที่เรียกได้ว่า เป็นหนึ่งในสุดยอดกุนซือที่ดีที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงคาร์โล อันเชลอตติ เฮดโค้ชคนปัจจุบันของเรอัลมาดริด ถ้าเราจะจำกัดคำว่ายอดเยี่ยม สิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องการันตีให้กับกุนซือชาวอิตาลีรายนี้ได้เลยก็คือ ความสำเร็จในฟุตบอลระดับสโมสร รายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เพราะเขาคือกุนซือคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้มากถึง สี่ สมัย กับเอซีมิลานในปี สองพันสาม และ สองพันเจ็ด และกับเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบสี่ และ สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตามครับ เกียรติประวัติเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้อันเชลอตติถูกจัดหมวดหมู่ว่าเป็น The GOAT หรือ Greatest of All Time หรือที่แปลเป็นภาษาไทยว่ายอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลครับ หากแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เขาถูกยึดโยงให้อยู่ในหมวดหมู่ดังกล่าวก็คือ การที่ยุคสมัยไม่สามารถทำอะไรเขาได้ ถ้าจะให้ไล่เรียงรายชื่อ กุนซือที่เติบโตขึ้นมาในรุ่นราวคราวเดียวกับอันเชลอตติ ที่ก่อร่างสร้างตัวในทศวรรษที่ เก้าสิบ จนถึงต้นทศวรรษที่ สองพัน ตอนนี้แทบจะไม่มีให้เห็นในทีมชั้นนำอีกต่อไปแล้ว อย่างเช่น ราฟาเอล เบนิเตส ที่เคยพาลิเวอร์พูลพลิกนรกจากตามหลังศูนย์ประตูต่อสามใส่เอซีมิลานของอันเชลอตติในรอบชิงแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันห้า หรือหลุยส์ฟานกัล อดีตกุนซือของยักษ์ใหญ่ทั่วผืนแผ่นดินยุโรป โยคิมเลิฟ ผู้พาทีมชาติเยอรมันเถลิงบัลลังก์แชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบสี่ ที่กล่าวมาข้างต้น ทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่อยู่ในสถานะว่างงานกันทั่วหน้า ทั้งนี้เพราะปัจจุบันมันกลายเป็นพื้นที่ของกุนซือสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเป๊ป กวาร์ดิโอลา เยอร์เกน คล็อป ซีเนดิน ซีดาน ที่ต่างก็อยู่ในวงสนทนาของคำว่าที่สุดตลอดกาลร่วมกับอันเชลอตติ หรือจะเป็นพวกหน้าใหม่ไฟแรงอย่างมิเกล อาร์เตต้า ชาบี อลองโซ หรือซิโมเน อินซากิ อย่างไรก็ตามความสุดยอดของอันเช่ไม่ได้มีแค่การสามารถอยู่รอดร่วมกับกุนซือสมัยใหม่ที่กล่าวไปข้างต้นนี้ หากแต่ว่ามันเป็นวิธีการที่เขาใช้ในการเอาตัวรอดในโลกที่เรียกว่าโมเดิร์นฟุตบอลต่างหาก โดยวิธีการที่นิยมและแพร่หลายมากที่สุด ที่กุนซือยุคสมัยใหม่ที่กล่าวไปข้างต้น รวมถึงมือดีในยุคนี้หลายคนต่างเลือกใช้ก็คือ การทำให้ทีมตนเองเป็นฝ่ายครอบครองบอลมากที่สุด เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการทำประตูใส่คู่แข่ง และลดโอกาสที่จะเสียประตูให้ฝั่งตรงข้าม ซึ่งการกระทำเช่นนี้ต้องอาศัยการป้อนชุดคำสั่งจำนวนมากให้กับนักเตะภายในทีม ทั้งในแง่ของการยืนตำแหน่ง และการตัดสินใจในแต่ละพื้นที่ของสนาม เพื่อที่จะทำให้พวกเขาสามารถเล่นฟุตบอลออกมาได้ละเอียดและเรียบเนียนมากที่สุด แต่ที่น่าสนใจก็คือสิ่งที่กล่าวไปข้างต้นทั้งหมดนี้ อันเชลอตติกลับเลือกที่จะไม่ทำเช่นนั้นครับ มีสถิติออกมาว่าเรอัลมาดริดของอันเช่ครองบอลเฉลี่ยในศึกลาลิก้าฤดูกาลนี้แค่เพียง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผิดกับคู่อริร่วมลีกอย่างบาร์เซโลนาของชาบีเอร์นันเดส ที่ถึงแม้ผลงานจะลุ่มดอนๆ แต่พวกเขาก็ครองบอลเฉลี่ยสูงถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับยักษ์ใหญ่ในลีกอื่นๆกันบ้าง อย่างลิเวอร์พูลของเยอร์เกน คล็อป อาจจะไม่ห่างจากทีมของอันเช่เท่าไหร่ ทำค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะพวกเขาดันเพดานค่าเฉลี่ยไปสูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกันให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นครับ มาดริดกับแมนซิตี้พบกันในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์แบบเหย้าเยือนมา สามฤดูกาลติดต่อกัน ทั้ง หก แมตช์เนี่ย ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นฝ่ายครอบครองบอลมากกว่าทั้ง หก นัด แต่ที่น่าตลกก็คือใน สาม ฤดูกาลที่พบกันนี้ เรอัลมาดริดเป็นฝ่ายเอาชนะและผ่านเข้ารอบไปได้ถึง สอง ครั้ง และ สอง ครั้งที่ว่านั้นก็คือในปี สองพันยี่สิบสอง ที่พวกเขาสามารถเข้าไปเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลในรอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนอีกครั้งก็คือในฤดูกาลปัจจุบันที่จะเข้าไปฟาดฟันตำแหน่งแชมป์กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ซึ่งอันเชลอตติแสดงให้เห็นแล้วว่า การที่ทีมของเขาครอบครองบอลน้อยกว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโอกาสชนะน้อยลงเสมอไป ฟุตบอลของเขาที่มอบอิสระ และใช้ความคิดสร้างสรรค์ของผู้เล่นภายในทีมให้เกิดประโยชน์ โดยไม่ได้บังคับให้นักเตะครองบอลเยอะๆ โดยการค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นไปทีละจังหวะเหมือนกับทีมชั้นนำในยุคนี้ทำกัน ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ซึ่ง keyword คำว่าอิสระและความคิดสร้างสรรค์ อันเชลอตติก็เคยให้สัมภาษณ์ถึงสองประเด็นนี้ไว้ว่า สิ่งที่โค้ชยุคใหม่ทำผิดพลาดก็คือ การที่พวกเขาป้อนคำสั่งให้กับนักเตะมากเกินไป สิ่งที่อันเช่จะสื่อไม่ได้หมายความว่าผู้เล่นของเขาสามารถทำตามใจตัวเองได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะอันเช่ก็ยอมรับว่าในการเล่นเกมรับ เขายังต้องการให้ลูกทีมทำตามที่สั่งไว้ แต่สำหรับการเล่นเกมรุกนั้นตรงกันข้าม เพราะอันเช่พร้อมมอบอิสระให้ผู้เล่นทุกคน สรรสร้างวิธีการเล่นในสนามได้ตามถนัด เพราะเขาเชื่อว่าการป้อนคำสั่งให้กับลูกทีมมากเกินไป จะทำให้ความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในตัวนักฟุตบอลทุกคนหดหายไปตามๆกัน อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้อันเช่สามารถปรับตัวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ได้ ก็คือการที่เขาปรับตัวเข้าหานักเตะดาวรุ่ง นักเตะรุ่นใหม่ ที่ต่างก็มีความอยู่ในวัยคึกคะนอง ซึ่งจะเห็นได้จากพาเหรดฉลองแชมป์ลาลิก้าที่อันเช่นั้นถ่ายรูปร่วมกับนักเตะภายในทีมแบบเป็นกันเอง พร้อมทั้งมีการหยอกล้อ มีการเต้นกันภายในขบวนอีก ทั้งนี้สิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นกับโค้ชอย่างอาร์เตต้า เป๊ป กวาร์ดิโอลา ที่เป็นเฮดโค้ชรุ่นใหม่ แต่สำหรับอันเช่ที่ล่วงเลยมาอยู่ในวัย หกสิบสี่ ปีแล้ว ถือเป็นภาพที่เรียกว่าน่ารัก แล้วก็เกิดขึ้นได้ยากทีเดียว และนี่ก็คือปรัชญาฟุตบอล ที่ชายชื่อว่าคาร์โล อันเชลอตติ ใช้ในการอยู่รอด และเดินหน้าล่าความสำเร็จแบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหย่อน ในวันที่โลกแห่งลูกหนังนั้นหมุนไปไม่มีวันหยุดนิ่ง สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากฟังเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับวงการกีฬาอีก ก็คอมเมนต์ลงมาในช่องทางด้านล่างได้เลย เราจะจัดหาแล้วก็ทำคลิปให้ทุกท่านได้ฟัง สำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว มิสเตอร์เซียนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ